จากพระโอษฐ์พระพุทธเจ้าเป็นส่วนมากจากนั้นก็เรียนจากสาวกซึ่งล้วนแล้วตั้งแต่ถอดเอาของจริงออกมาล้วนนไม่มีปลอมเลยแต่เป็นสาวกสแสดงก็าตามพระพุทธเจ้าสแสดงก็าตามเพราะเป็นธรรมของจริงด้วยกันรู้จกักออกมาจากใจถอดออกมาจากใจ การแสดงทาลึกตื้นหยาบละเอียดมากน้อยเพียงไรจรึงมีแต่ของจริงล้วนๆผู้ฟังจึงบูดดึมขนาดที่ฟังก็เป็นภาคปฏิบัติไปในตัวจิตใจได้รับความสงบเยอเือกเย็นในขณะที่ฟังและได้อุบายแต่แปลกต่างๆในขณะที่ฟังจิตใจเพลิดเพลินต่อการสะดับกับฟังไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นผู้มีความมุ่งหวังต่อ การประพฤติปฏิบัติธรรมและการถอดถอนที่เลสอยู่อย่างเต็มใจแล้วจึงถือการฟังเป็นสำคัญและมีความพอใจในการฟังแม้สมัยปัจจุบันก็เป็นเช่นนั้นอย่างคราวที่ท่านอาจารย์มั่นท่านยังมีชีวิตอยู่พอถึงวันประชุมพระรู้สึกว่ายิ้มแย้มแจ่มใส ว่าวันนี้จะได้ฟังธรรมจากท่านนะดูเอากับกิริยาองค์ไหนๆก็มีความกระยิมยิ้มย่องทั่วถึงกันหมดเพราะท่านเคยได้บายจากการฟังการฟังธรรมในผู้ที่มาฟังธรรมนั้นมีภูมิจิตภูมิใจต่างกันเป็นลำดับลำดาตั้งแต่พื้นพื้นผู้ที่ฝึกขาดใหม่เนี้ย มีหลักฐานทางด้านจิตใจไปโดยลำดับจนกระทั่งถึงธรรมส่วนละเอียดการแสดงธรรมท่านจะเริ่มตั้งแต่พื้นพื้นหมายถึงว่าพื้นแห่งสมาธิภาวนาไปเรื่อยๆแล้วก็อธิบายถึงื่องสมาธิตามขั้นแห่งสมาธิตามขั้นของปัญญาตระเลจนกระทั่งถึงสุดที่สุดแห่งธรรมท่านถึงจะสรุป ลงสู่ความพยายามของผู้ปฏิบัติธรรมให้ต่างคนต่างมีแก่จิตแก่ใจในอบรมมีสมัยปัจจุบันก็เป็นเช่นนั้นยิ่งผู้ปฏิบัติได้พลาดจากท่านไปสู่สถานที่ต่างๆบางทีเดือนหนึ่งก็มีสองเดือนก็มีกลับมา ฟังธรรมจากท่านนั่นล่ะยิ่งได้ฟังธรรมเผ็ดร้อนซึ่ง,สงรสทรงชาติอย่างสมบูรณ์เต็มที่เนื่องจากพระที่ท่านมาจากที่ทต่างๆเป็นเหตุคือเวลามาถึงก็เล่าธรรมะถวายท่านทั้งฝ่ายเหตุคือการปฏิบัติบำเพ็ญคือสถานที่นั้นการปฏิบัติเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นผลเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น เล่าถวายท่านนล้วถ้าท่านเริ่มเทศคือส่วนที่เล่านะั้นไม่ได้มาเล่าในะที่ชุมนุมชนเวลามาถึงแล้วก็ไปหาท่านโดยเฉพาะท่านก็แก้ก็ตอนนั้นตอนหนึ่งในจุดที่ควรแก้ในระยะนั้นจุดไหนที่จะควรเป็นประโยชน์แก่สาธารนณะทั่วๆไปท่านก็อธิบายตอนประชุมเนี่ยตอนที่น่าฟังมากบรรดาผู้ที่ ไปรับการลงศมกิจาจากท่านในขณะนั้นจึงรู้สึกว่าได้ผลได้ประโยชน์เป็นที่พึงพอใจมากทีเดียวส่วนข้างพุทธการเราก็ทราบแล้วว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ประธานพระโอาวาทเองโอวาโอวาเดอพิคือพิคุโอวาดังหลที่พูดมาแล้วนั้นมันก็ลืม ที่อบรมพระอบรมเรื่องศีลเรื่องสมาธิเรื่องปัญญาอย่งนั้นตามพุทธกิจที่พระองค์ทรงบำเพ็ญนิสิที่พระองค์ทรงดำเนินอย่างนั้นเมื่อพระองค์ประธานพระโอวาทบรรดาพระสงฆ์จิตทุกดวงก็ต่างองค์ต่างตั้งไว้ในระดับ พอดีกับกำลังความสามารถของตนธรรมเทศนาที่ประธานมานั่นก็ล่วงไหลเข้าสู่จิตใจโดยเฉพาะเฉพาะตามขั้นตามปุ่มของตนพอเหมาะพอสมพอดีพอดิบพอด,พอดีเรื่อยๆเ,เรื่อยไปองค์นี้ที่อยู่ในระยะนี้พอได้สนับทำจากท่านแล้วมีข้อข้องใจอยู่ในจุดใดในขณะที่บำเพ็ญพอได้ฟังจากท่านเท่านั้นซึ่งกำลังสงสัยอยู่ ก็พอดีธรรมะท่านก็เปิดทางให้แล้วขยับตัวไปได้ขยับขึ้นไปเรื่อยๆอหลายครั้งหลายหนก็สําสเร็จเนี่ยที่ว่าบรรดาพุทธบริษัทฟังธรรมของท่านในสําเร็จมรรคผลนิพพานเป็นเงินมากเป็นอย่างนี้ประการหนึ่งข้างพุทธการก็รู้สึกว่าคนผิดกันหนุ่มากกับสมัยปัจจุบันนี้เกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมไม่ค่อยมีอะไรมากเป็นเครื่องควรใจเป็นเครื่องส่งเสริมกิเลส มีธรรมชาติธรรมชาติที่อาศัยกันอยู่เท่านั้นเหมือนกันชนหมายของหลวงพ่อที่มีมาวันนี้เองมีเรื่องที่เลียกก็ไม่มากคนก็โกงไปโกงมาทำก็เป็นธรรมของจริงเมื่อแสดงออกไปมากน้อยเพียงไรก็เป็นที่ทราบซึ้งสำหรับผู้ฟังโดยลําดับลำดาเมื่อฟังแล้วก็ออกไปกป็ตปปฏิบัติตามมาตรฐานที่ทต่างๆที่เห็นว่าเหมาะสมแก่การบําเพ็ญของตนตามจระดินนิสัยเมื่อเกิดข้อข้องใจอะไรมาก็ มาทูลถามพระองค์ก็ทรงชี้แจงให้ทราบและประทานโอวาทให้ทั่วถึงกันนี่เป็นประเพณีในครั้งบุทธการท่านดำเนินอย่างนั้นมาโดยลำดับลำรดาถือการปฏิบัติเป็นสิ่งสำคัญมากยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดในวงพระศาสนาผิดกับสมัยปัจจุบันนี้มากสมัยนี้เรา,เราทุกคนก็พอ,อจะทราบกันได้ว่าเป็นอย่างไรความเคลื่อนไหวของศาสนาและผู้ประพฤติธ,ธรรม มีผิดแปลกกันอยู่มากั้งนั้นมีหลักเจนอยู่สําคัญคือการปฏิบัติเพื่อมรักผลมิพานจริงๆการแสดงออกแห่งธรรมด้วยความรู้จริงเห็นจริงเป็นสิ่งที่แจ่มแจ้งชัดเจนตามเหตุตามผลตามความจัดความจริงไม่มีค่าเคลื่อนเลื่อนลอยผู้ฟังจริงได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ไม่มีความสงสัยในการแสดงว่าแสดงไปอย่างนี้เห็นจะถูกหรือน่าจะถูกน่าจะอย่างนั้นน่าจะอย่างนี้ไม่มีสำหรับท่านผู้รู้ยิงแหงจริงท่านแสดงอย่างตรงไปตรงมาเลยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างท่านอาจารย์มั่นเราอยู่กับท่านก็เป็นเวลานานปีไม่เคยได้ยินเลยคําว่าเห็นจะเป็นอย่างนั้นนี่ไม่ไม่ปรากฏมีแต่ว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นเรื่อยแล้วเน็บลงไปเรื่อยๆเรื่อยอย่างเข้มข้นทีเดียว เทศอย่างถึงใจเพราะท่านท่านเทศของท่านออกมาอย่างถึงใจผู้ฟังก็ถึงใจจิตใจมันพองขึ้นเหมือนกับว่าท่านนิพพานนะั้นเอื้อมถึงอยู่ในขนานั้นในขณะท่านเทศท่านเปิดทางให้มองเห็นนี่แต่มันไปไม่ได้เหมือนกับเอื้อมมือถึงอยู่แต่จับไม่ได้เป็นลักษณะนั้นเนี่ยการเทศออกมาจากความรู้จริงเห็นจริงผลจึงมีความต่างกันอยู่มาก พระพุทธเจ้าทรงแสดงเองก็เป็นอย่างนั้นบรรดาสาวกแสดงก็เป็นอย่างนั้นเพราะท่านก็รู้จริงเห็นจริงเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าตามภูมิของท่านแต่เรื่องสัจธรรมนั้นเป็นความจแจ่งแจ้งสมบูรณ์เต็มที่ภายในจิตใจถึงกับขั้นพระอราหารนันต์ล่าต้องเป็นผู้สมบูรณ์เต็มที่การแสดงธรรมออกจากความจริงทั้งหลายดังกล่าวนี้จึงแสดงได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มอัดเต็มธรรมเต็มใจ ไม่มีสงสัยไม่มีสะทกสะท้านว่าอันนั้นน่าจะถูกอันนี้น่าจะผิดไม่มีในกิตของพระสาวกอรหันทั้งหลายเพราะท่านรู้จริงเห็นจริงอย่างแจ่มแจ้งไม่มีอะไรสงสัยการจะได้ออกจะเป็นประเภทใดก็ตามแห่งธรรมทั้งหลายสมาธิก็แจ้งได้อย่างละเอียดละออคือแสดงให้ถึงฐานของสมาธิปัญญาทุกขั้นแสดงให้ถึงฐานของปัญญาขั้นนั้นๆจนกระทั่งถึงขั้นมิมุติเดทน แสดงออกมาจากใจจริงที่รู้จริงเห็นจริงแล้วจริงแสดงออกมาผู้ฟังก็สามารถจะเข้าใจได้แม้จะยังไม่ละหน้าถอนอยังไม่น้าก็ตามแต่ก็เป็นเครื่องปลูกศรัทธาความเชื่อความสงสัยหรือความตั้งมัน่นภารจิตใจให้แน่นหนามั่นคงยิ่งขึ้นโดยลำดับลำดับน,นี่ถึงตักตวงอามรรคผบนิพพานกันเรื่อยๆเลยนั่นสมัยนั่นเป็นสมัยตักต,กตวงอมรรคผลนิพพาน เป็นสมัยตักตวงข้อวัดปฏิบัติการบำเพ็ญเ,เต็มเม็ดเต็มหน่วยเต,เต็มพัศน์กำลังผลที่จะพึงได้ครับจึงเป็นเช่นนั้นสมัยของพวกเรานี่เป็นสมัยลูกคำร,รูปนั้นคำนี้คำไปคำมาก็ได้แต่เครื่องโซก,ปกโปกโสมมเต็มหัวใจสิ่งที่จะเป็นอัดเป็นทำพอเป็นเครื่องถออถอนกิเลสไม่นี่มีแต่เครื่องพอกภูนกิเลสจเดือนมากน้อยกว่าตามจะอะไรก็ตา,ามมีแต่เรื่องพอกภูนกิเลสทั้งนั้นมันตรงกันข้าม กับสมัยพุทธากาลที่เราจะว่าทําไม่มีผลในสมัยนี้ก็ถูกเพราะคนไร้ายผลคือไร้เหตุเหตุที่จะพึงเป็นไปเพื่อผลนั้นๆร้ายเสียหมดไม่สนใจไม่ประพฤติปฏิบตัติผลจะเกิดขึ้นมาได้อย่างไรเพราะผลเกิดขึ้นจากเหตุตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเหตุด,ดีผลดีเหตุเต็มที่ผลเต็มเม็ดเต็มหน่วยถ้าเหตุไม่มีผลจะเอามาจากไหน ทร,รม,มากก็สักแต่ว่าทมจะมีอยู่ในตู้ในหีบคัมภีร์ไบรลนท่านแสดงไว้ถ่ายก็มีอยู่อย่างนั้นถ้าคนไม่ติปฏิบัติให้เป็นไปเรื่องของกิเกลสก็อยู่กับหวัวใจของคนไม่อยู่กับตำหรับตำาลาอันนั้นมีแต่ชื่อของกิเลสปัญหาอาสวะชื่อของมรรคผลนิพพานตัวกิเลสอาสวะจริงๆแนละตัวมรรคผลนิพพานจริงก็คือใจอยู่กับบุคคล เมื่อเราตั้งจิตตั้งใจประพฤติปฏิบัติตั้งใจถอดตั้งใจถอนกิเลสอาสวะต่างๆซึ่งมีอยู่ภายในหัวใจนี่ทาไมจะถอนไม่ได้ทําเป็นเครื่องถอดถอนกิเลสมาตั้งไหนตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วพร้อมที่จะถอนเสมอถ้าเรานําเครื่องมือถูกต้องอันถูกต้องไปถอดถอนดังพระพุทธเจ้าและสาวกท่านถองถอนไว้และท่านดําเนินมาเพราะฉะนั้นสมัยน้นกับสมัยนี้จึงไม่มีอะไรผิดแปลกแตกต่างกันเลย อันอยู่ที่ใจของเราด้วยกันพากันตั้งใจประพฤติปฏิบัติคำว่ากิเลสถ้ามเมื่อมันเป็นตัวของเราเราเป็นกิเลสกิเลสเป็นเราแล้วมันก็ไม่น่ากลัวไม่น่าขยะแขยงแต่ถ้าแยกกิเลสเป็นประเภทอันหนึ่งขึ้นมาเช่นเป็นฆาตสึกต่อเราเอาเราชำระกิเลสหรือเราฆ่ากิเลสเอากิเลสตัวนี้ก็ตายความโลภ ตัวนี้ตายออกมารูปลักษณนะ,ะถ้าเอาเป็นรูปเป็นน้างนะความโลภเป็นกิเลสชนิดหนึ่งก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากประกาศโลกเข้ามาดูใครก็ดูไม่ได้ตัวโลภนี้แลมันพาทําโรคให้เดือดร้อนวุ่นวายทุกวันเนี่ยนี่ได้ฆ่ามันจะแ้วเนี่ยเหมือนกับเสือร้ายตัวหนึ่งมันเที่ยวก,กัดผู้กัดคนไม่ได้เว้นแต่ละวันละวันกัดวันละจํานวนมากๆด้วยคนที่หายรายกลวงเพราะอํานาจแห่งเสือร้ายคือความโลภนี่มันมันกัดคนอ่า เวลานี้จะตายเนี่ยมีลวดลายของมันเปล่นนี้รูปลักษณะของมันเปล่านนี้ประกาศให้โลกมาดูใครต้องกลัวกันทั้งน้นทีเดียวถามว่ามันเป็นรูปเป็นร่างอย่างนั้นเอาความโกรธความโกรนนี่คือคือไฟทั้งกองทีเดียวอ่าแล้วรูปล่างของความโกรธนี่มันเป็นอย่างนั้นตัวมันเปอย่างนั้นเราหูหางกลางตัวเปลี่านนี้เขี้ยวเปอย่านนั้นลวดลายมันเป็นอย่างนี้ความโกรธเป็นลักษณะอย่างนี้นี่เวลานี้ตายแล้วนี่หามาทิ้งไว้นี่อ้าวประกาศโลกให้มาดู ตัวนี้คตัวร้ายกาจที่สุดโลกที่น่าทิพหายได้เพราะตัวโกรดนี้เวลานี้ได้ฆ่าแล้วใครต้องการจะฆ่าให้ฆ่าตัวนี้มันมันร้ายกาวมากถ้าต่างคนต่างมาเห็นแล้วก็จะเห็นเป็นไัยขึ้นมามีอยู่ภายในจิตใจตนก็กลัวก็ขยะขยะแขงแล้วมีทางที่มีใจใจพอใจที่จะถอดจะถอนจะฆ่ามันความโลภความโกรธความหลงทั้งสามอย่างนี้เป็นอาจรพิษตัวร้ายกาศที่สุดในโลกทั้งสาม เมื่อแยกออกมาเป็นตัวเป็นตัวแล้วเรียกว่าเป็นจอมโลกผู้บังคับบัญชาผู้ทําคนให้รบราค่าฟันกันทําความพินาศขึ้นมาใจโลกก็คือตัวภัยสามกองพนี้แหละวะใครก็ต้องตัวกันทั้งนั้นถ้าเราแยกตัวของกิเลสออกมาได้อย่างนี้แต่เมื่อกิเลสเป็นตัวของเราแล้วเป็นเราเป็นของเราเราไม่สามารถจะแยกได้เรากิเลสก็อยู่ด้วยกันได้สนิท สบายโลภวันนั่งคําจะาให้ตายกับความโลภก,ก็ได้พอใจจะโลภโกรธก็ตาดํตาแดงก็โกรธได้ทั้งนั้นอนะพอใจจะโกรธหลงจะไม่มีวันตื่นเลยนี่มันก็หลงได้เพราะมันเป็นเรื่องของเราเสียเองเรายึดว่าเป็นเราเสียเองมันก็เห็นมีอะไรเป็นภัยทั้งๆที่มันเป็นภัยแจกตัวอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมีอยู่ภายในจิตใจของเราขึ้นชื่อว่าทีเหลืแล้วมันเป็นภัยด้วกันก็ตา่างแต่เราก็ไม่เห็นว่ามันเป็นภัยก็อยู่ด้วยกันได้นี่เกิดก็เกิดจะวางไง ทุกก็ทุกเสียใจก็เสียใจเพราะหนนาจของทเลือพายเสียกทีก่เหลสเป็นเราเราเสียใจว่าก็พอเสียใจอืถึงขนาดจึงว่าจะสลบสลายก็ยังพอใจสลบสลายเสียใจขนาดจะตั้งสติไม่ได้มันก็พอใจเสียใจคนเราอืร้องไห้ก็พอใจร้องไห้ทอาถือว่าเราเป็นเราถ้าว่าได้แยกอันนี้ออกมาเป็นอันหนึ่งแล้วเราจะเป็นอย่างนั้นไม่ได้ต้องมีท่าต่อสู้กัน เมื่อมีท่าต่อสู้กันก็ต้องมีความแพ้ความชนะกันจนได้แล้วเห็นภัยของกันอย่างชัดเจนทีเดียวนี่ให้เราแยกอย่างนี้การพุทธปฏิบัติตนเองความคิดในแง่ใดที่จะเป็นไปเพื่อความนอนใจเป็นไปเพื่อความสังสมกิเลสเป็นไปเพื่อความเดอด้อนแก่ตนเป็นไปเพื่อความล่าช้าให้เราถือว่ามันเป็นภัยเช่นเดียวกันหมดนี่คือลูกนี่คือหลานคือเหลนของกิเลสทั้งนั้นถ้ามาแค่เป็นกิเลสตัวจริงก็คือลูกเต้าของมัน มันเป็นลูกของเสือทั้งนั้นแหละแม่มันไปพาเป็นเสือลูกพ่อพาเป็นเสือลูกมันจะเป็นอะไรถ้าไเป็นเสือข้ามันไปเรื่อยเรื่อยนึ่เราเห็นทัทั้งมันอย่างนี่แยกขั้นออกนี่อุบายของสติปัญญาจะแยกเรื่องที่เละกับตัว,ตวออกต้องแยกอย่างนี้หาบาบคลิกแทงเต่ยนแปลงหลายแง่หลายกระทงมันก็ทันกันเองถ้าเราไม่หาอุบายอะไรเลยเราที่เละก,ก็กอดคอากาันตายตลอดกับตลอดกันไม่มีธนวะอนมาตะโคหมายถึงว่าไม่ มีต้นไม่มีปลายไม่ทราบต้นทางอยู่ที่ไหนปลายทางที่ไหนวนเยียนกันอยู่เหมือนกับมดตายขอบดงวนไปเยียนมาตายไปตายมาหาทางออกไม่ได้เรื่องวัฏฏะสงสารกับหัวใจของเรามันก็วกไปเยียนมางั้นมาแล้วก็มาตื่นแต่ของเก่าละเกิดเท่าไรก็ว่าตนไม่ได้เกิดตายแลอวก็ยังไม่ยังไม่เข้าใจว่าตนเคยตายเคยทุกข์เคย,เคยลําบากเรื่องของตัวแท้ๆมันก็ไม่ทราบเรื่องของตัวก็คือเรื่องของกิเลสเนี่ยเป็นตัวไผย เมื่อเราได้พยายามแก้ไขแยกแยะก,กันอยู่เช่นนี้วันหนึ่งจนได้ที่เราจะทราบหน้าซากตามันอยา่างชัดเจนแยกกันออกแยกกันออกเมื่อแยกกันออกตัวนี้ก็เห็นชัดตัวนั้นก็เห็นชัดตัวนี้ก็เป็นภัยตัวนั้นก็เป็นภัยอันไหนก็เป็นภัยสิ่งที่ยังแก้ไม่ได้มันก็ยังเป็นภัยมันก็พยายามเข้าไปเหมือนอย่างเราถอดเสี้ยนถอดน,น้าออกจากเท้าของเราเนี่ยอันนี้ถอนออกมาได้แล้วนี่ก็คือนาม ที่ยังถอนไม่ได้ก็คือหนามเนี่ยแล้วจะนอนใจได้ไงมันต้องพยายามถอนลงมาถอนลงมาจนได้เอาจนหมดไม่มีอะไรติดสิดสาเท้าหายามาพอกมาใส่แย้มมันหายไปปกตินั่นส่วนกิเลสที่เห็นแล้วก็เป็นอันว่าเห็นฆ่าตายแล้วก็เป็นอันเข้าใจว่าตายแล้วส่วนที่ยังอยู่มันก็คือกิเลสประเภทเดียวกันมันจะต้องเสียบแทงจิตใจของเราอยู่ตลอดไปถ้าหากว่าแก้ไม่ได้หรือถอดถอนมันไม่ได้นีเป็นความมุ่งมั่นหนึ่งที่จะแก้ มีมา n ะภายในาจิตใจที่จะแก้มันก็แก้ไปได้โดยลำดับลำดับต้องมีความเข้มแข็งพระพุทธเจ้าเป็นแนวหน้าแห่งนักรบสาวกอรหันเป็นแนวหน้าเป็นลูกนักรบผู่นหนึ่งหน้าเราก็เป็นพุทธบริษัทก็ลูกของนักรบเราอยากให้เป็นนักรบให้เป็นนักรบไปเรื่อยสู้กันไปเรื่อยไม่ถอย เราสู้เพื่อใชยชนะยกเราเพื่อขึ้นจากหลมลึกจะยากลำบากยกจนขึ้นเราไมา่ยกใครจะยกเราไม่ถอนใครจะถอนหนามยอกเท้าเราเราไม่ถอนออกใครจะมาถอนให้ความเจ็บเป็นของเราเป็นเราผู้เจ็บถอนต้องเป็นเรื่องของเรา,าผู้ถอนที่เดือดเจ็ดแทง,จ,งจิตใจก็คือจิตใจเราถูกเสียดแทงอยู่วันนั่งค่ำคืนนั่งรุ่งเป็นของดีเมื่อไหร่เราพยายามถอดถอนออกโดยลำดับลำดับสติปัญญาผิดขึ้น หาอุบายพลิกแปลงแ่แปลงสติปัญญาเป็นสิ่งที่ผืดได้พิจารณาได้ต้องพิจารณาขึ้นมาค้นขึ้นมาให้เกิดอุบายปัญญาต่างๆแตกแขนงไปวันย่างคำอุบาจารย์จะเป็นต่เพียงพูดแนะให้คือท่านยื่นให้อปัญญาก็ยื่นให้ทั้งดุ่นเราจรึงเอาปัญญาที่ท่านแสดง้นั่นไปแจงออกโดยลําดับลําดาแตกแขนงไปนั่นะเป็นอุบายของเรา แล้วกินวันย่งค่ำไม่หมดกินตลอดไปก็ไม่หมดถ้าสิ่งใดที่เราผลิตขึ้นได้เองส่วนที่ไปหยิบยืมเข้ามาถ้้แล้วมันหมดบางทีบุดตีนบุดมือแต่เสียหายกระจายไปก็กมีถ้าเราผลิตขึ้นมาได้เนี่ยไม่เป็นไรอ่าอันนี้หมดเอาผลิตขึ้นมาอันนี้แตกไปผลิตขึ้นมาผลิตขึ้นมาเรื่อยๆเมืเม่อคนมีปัญญาแล้วไม่จนกรอบวิเลยทพาให้คนจนจนกรอบจนมุมปัญญาไม่พาให้จนกรอบมุมเป็นพุทธ แทงทะลุปูปวงไปได้เพราะนาจของปัญญาท่านจึงชมนัตติปัญญาสมาอาภาานานทาสิทธท่านก็ว่าแสงสว่างจางเสมอโดยปัญญาไม่มีปัญญานี้แทงทะลุเข้าไปหมดไม่ว่าข้างบนข้างล่างอดีตอน,นาคตปัจจุบันข้างในข้างนอกหยาบละเอียดของกีเล็ดความมืดดำอยู่ที่ไหนคือกีเล็ดอยู่ที่นั่นปัญญาแทงเข้าไปจนทะลุปูปวงกี้เลดหาที่หลบซ่อนไม่ได้ ถูกฆ่าทุกวันทุกวันทุกวันเราไม่สั่งสมมันขึ้นมามีแต่คน้นคุยเคียหามาฆ่ามันตลอดแต่ที่เลก็มอบลงไปเอาฆ่าลงไปค้นขึ้นมาฆ่าเรื่อยอีกฆ่าโดยตปายตปาัธรรมเผาโดยตปัธรรมตาปัธรรมคือความเพียนเครื่องแผดเผาีิเล่เอาให้มันคิดหาแต่โดยลําดับลําดับที่เหลือมันจะตั้งบ้านตั้งเมืองที่ไหนอนีมันจะเอาลูกข่าเราก็มาที่ไหนเมื่อถูกฆ่าวันหนึ่งมันหลายหลายตัวหลายหลาย ชนิดแล้วมันก็หมดไปหมดไปผลสุดท้ายก็มีกิเลสตัวใดเหลืออยู่ภายในใจิตใจใจก็สว่างกระจ่างแจ้งตามธรรมชาติของตนฉายแสยงมาอย่างน่าอาศัศจรรย์นี่อำน,นาจแห่งธรรมแสดงเป็นที่แล้วอำน,นาจของกิเลสแสดงความมืดดำเราเห็นอยู่ทุกวี่ทุกวันทุกพบทุกชาติ้รลบความทุกข์ทรมานไม่ใช่เพราะอะไรเพราะกิเลสเท่านั้นกานรชำระกิเลสแม้จะหนัก หรือลำบากเป็นไงจริงเป็นงานที่ควรอย่างยิ่งซึ่งเราจะต้องทาเพื่อยกตนทังเราเพราะเรามีคุณค่ามีน้าหนักมากยิ่งกว่าความลําบากในการถอดถอนที่เเลยซะอีกเนี่ยเราก็ต้องพยายามถากขันพิจารณาให้ดีแย,แยกแยกให้ละเอียดต่อจะกจี่ครั้ง,งกี่โหดจี่ตลดทบทวนก็ตามแยก้มันเห็นชัดเจนเอาจนชำนิชำนานเอาชำนิชำนานแล้วอย่างนี้เอาจกนกระทั่งรู้จกนกระทั่งปล่อยวาง มรนรู้จริงเห็นจริงแล้วมันล่อยเองวางเองไม่ต้องบอกก็ปล่อยถ้ารู้แล้วเช่นเดียวเราเรา,เราจับอาสรพิษขึ้นมาเข้าใจว่าเป็นอาหารพอทร,ราบอาสรพิษท่านมันสลัดทันทีเลยเนี่ยปัญญาเมื่อได้เห็นจริงในสิ่งที่เป็นพิษเป็นภายแล้วมันก็สลัดล่อยเองจิตใจปัญญาผู้เบิกทางให้เป็นผู้ชี้แจงว่าอันนี้ผิดอันนี้ถูกพอใจทราบแล้วมันก็ปล่อยเองต่อยเองปล่อยเอง,อเอง,อเองโดยลําดับลำดับนี่การปล่อยอุปทานก็คือการปล่อยภูเขาทั้งโลกที่มันทับหัวใจอยู่ ของเราอยู่นั่นเองภูเขานี้ได้แก่ี่เลสมากหรือน้อยก็เท่าตัวของเราเนี่ยถอดถอนหมดแล้วก็หมดภายในใจของเราเนี่นั่นทํานว่าบรมมาสุขทีอมันเป็นบรมไม่ได้ครับคือเรื่องของกิเลสเท่านั้นเองเป็นเครื่องกดถ่วงลดราคาลดคุณค่าของใจใจทั้งดวงแล้วไม่มีคุณค่าพอเอาสิ่งที่มมีคุณค่าซึ่งครอบอยู่หัวใจนี่ออกหมด ด้วยสติปัญญาศรัทธาของเพืของเราเนี่ยสิ่งที่มีคุณค่าเขาแสดงแสดงตัวอย่างเต็มที่นั่นแหละพระพุทธเจ้าท่านประเสริฐประเสริฐที่จุดนี้เองสาวกอรหันตรหท่านประเสริฐที่จุดนี้เองพ้นที่จุดนี้ไม่ไม่พ้นที่ไหนเพราะผู้นี้เป็นผู้ติดผู้คล้องผู้คาผู้ล้มผู้จมอยู่ที่นี่เมื่อถอดถอนสิ่งที่อด่วงออกหมดแล้วก็ดีขึ้นที่นี่ผ่านไปที่นี่พ้นไปที่นี่นี่พ้นทุกพ้นที่ใจ ม่ได้พ้นที่ไหนพ้นที่ใจร่างกายมีอยู่ก็ไม่เป็นปัญหาเมื่อจิตใจผ่านพ้นไปใช้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรเป็นอุปสรรคต่อใจแล้วร่างกายจะเจ็บจะปวดนี่จะเป็นจะตายก็ทราบว่ามันเรื่องอันนี้จังทุกังกาตาของมันีน่กฎของธรรมชาติร่างกายทั้งหมดนี้มันมันเช่นเดียวกับสิ่งภายนอกนั่นแหละที่มีการตั้งขึ้นแล้วสลายตัวลงไปอันนี้มันตั้งขึ้นก่อนเราก็เห็นแล้วตั้งอยู่เราก็เห็นแล้ว มันค่อยแปลงมันไปโดยลําดับบเราก็เห็นเราก็รู้อยู่ทุกวันเพราะเราดูอยู่เป็นของของเรายิ่งเราพิจารณาด้วยทางปัญญาทางด้วยด้วยปัญญาด้วยแล้วก็ยิ่งเห็นชัดแห่งความแปรสภาพของาตาของขันมันแปลไปแปรไปถึงเวลาสุดท้ายก็กระจายจะกันไปหมดมันก็กระจายให้มันเองขันมันกระจายให้มันเองมันแตกของมันเองเพราะมันตั้งของมันเองแล้วมันก็แตกของมันไปเองใจของเราผู้รู้ก็รู้มันชัดชัดถึงความจริงของมันนะมันก็ยิ่งจะเป็นเรื่อง ขาดปัญญาของเราให้ขาดจิตใจของเราให้มีความสว่าอาจะรย์งแจ้งขึ้นด้วยอำนาจของปัญญาที่แทงทะลุปูผง,งตามความจริงทั้งหลายที่มันแสดงตัวอยู่รอบตัวของเราเนี่นะแล้วอะไรจะคิดหายที่นี่เห็นจริงต่างอันต่างจริงด้วยกันแล้วไม่มีอะไรคิดหายเอาธาตุลงไปอยากลงไปดินก็เป็นส่วนที่ดินไม่ต้องบอกมันก็เป็นของมันส่วนที่เป็นลมเป็นไฟมันก็เป็นไปตามธรรม,มาชาติทองมันไม่ต้องบอกมันก็เป็นมันเราไม่ต้องไปปรุงไปแต่งมัน ว่าให้มันเป็นอนั้นให้มันเป็นนี่มันเป็นของมันเองเมื่อเข้าถึงความจริงกันแล้วส่วนจิตก็จริงของจิตเองนะ่ต้องมาเสกสรรว่าจริงหรือไม่จริงเพียงแต่ว่าให้รู้สิ่งเหล่านี้ตามความจริงท่านเองจิตมันก็จริงของมันเมื่อต่างอันต่างจริงแล้วมันก็ไม่กระทบกระเทือนกันไม่มีความมาได้ว่าเสียจากกันนั่นปกติิงเสมอตัวหมดเรื่องหมดราว ขันก็ไปเสียจิตก,ก็ผ่านไปเสียนี่เป็นวาระสุดท้ายสิ้นสุดกันเสียทีเรื่องความยุ่งเหยิงเกี่ยวกับเรื่องถาตเรื่องขันธาราฮาเวปันจักขันธะทาระฮาโรจะปุกรโรหมดกันเสียทีอย่างพระพุทธเจ้าปรินิพานไปแล้วหมดความกังวลโดยประการทั้งปวง ผู้ที่ยังครองขันอยู่แม้จิตบริสุทธิ์ก็ยังต้องรับผิดชอบในธาตุในขันยึงไม่ใช่ของดีความรับผิดชอบรับภาระการเดินการเดินการนั่งการนอนประคับรประคองกันด้วยอิบุตรต่างๆด้วยวิธีด,ด,ด้วยอาการต่างๆมันเป็นความกังวลมันยังไม่เต็มเม็ดเต็มหน่อยมันสลัดออกไปทั้งหมดจิตก็บริสุทธิ์เต็มที่กายธาตุขันก็ออกจากกายกลงเป็นธาตุเดิมของเขาเนี่ย ตางอันต่างจริงแค่จิตก็ผ่านไปเลยหมดตั้งหมดอนนาลโยอย่างเต็มภูมิมีเรียกว่าอนุภาที่เสสนานิพานสนัสมมุติไว้ให้เต็มภูมิของสมมตุติวิม,มุติไปเต็มภูมิของวิม,มตุตไม่ต้องมาเกี่ยวข้องกันอีกเหมือนอย่างเวลาที่คลองทาาถันอยู่นี่แหละการปฏิบัติธรรม ผลที่จะถึงได้รับขั้นสุดยอดเป็นอย่างนี้ความลำบากลำบนมากน้อยเพียงใรนั้นเป็นอุปกรณ์หรือเป็นเครื่องอุดหนุนจิตใจให้ก้าวขึ้นมาสู่ระดับระดับจนกระทั่งถึงระดับสุดยอดเพราะฉะนั้นความลำบากลำบนไรจริงไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราจะควรอิจนาละอาใจเพราะเป็นเครื่องหนุนล,ลำบากก็ลำบากเพื่อนหนุนจะเป็นอะไรไปเอาให้หนักมือ ที่เกียตายเกิดกุศลาธรรมมาึงนี้มาหยุดไม่ยัง้งเอาสร้างกุศลาภายในจิตใจให้พอกุศลาธรรมมาแปลว่าความฉลาดหาอุมาความฉลาดแก้จิตใจตัวเองได้เป็นพออตายแล้วขาดจากกุศลาไม่กุศลาไม่เห็นมีปัญหาอะไรเราสร้างกุศลารอบจิตใจของเราแล้วเป็นพอถามว่าจิตนี้มันยังโง,ง่อยู่ยังไม่รู้หน้ารู้หลังอะไรเลยกกุศลาธรรมมาอะไรกับเท่าเดิมมัน ห้เราสร้างกุศลธรรมาอากุศลธรรมานีอันไหนไม่ดีอากุศลธรรมาความโง่กำจัดออกไปความโง่คือกิเลสฮกุศลธรรมาคือความฉลาดปัญญาขัดกันลงไปถูก,กนันจะมันของสายหรืบริสุทธิ์เต็มที่นั่นแต่ว่าอัปยากตาธรรมาก็ได้มันหมดแล้วเรื่องบุญเรื่องบาปภายในจิตใจเราแยกก็ได้ถึงปรมัตธรรมคําว่าอัปยากตาธรรมาเป็นจริงกลางๆธรรมดาไม่ป็นบุ่ิวับ ในบรรดาสมุทรทัาไหายก็ได้นาจะแยกไปเป็นอภิยากตาจิตเชือจิตทิ่พ้นแล้วจากบุญจากบาปโดยประการทั้งปวงเป็นจิตของตาปะปะิณาบุคคลผู้มีบุญและบาปอันละเสียแล้วเป็นอัพยากตาจิตกถ็ถูกถึงขั้นนี้แล้วไม่เสียงไทรไทรจะให้ชื่อไห้นามก็ได้ไม่ให้ชื่อไห้นามก็มีปัญหาเพราะธรรมชาตินั้นอยู่กับตัวตัวผู้ส่งไว้ตัวผู้รู้ตัวผู้เห็นตัวผู้บริสุทธิ์จำเป็นเราจะต้องเป็น หิวของอกับชื่อกับนามมันเอะเนี่ยถึงว่าหมดปัญหาทุกเพราะความเพียรเพื่อถอดถอนกิเลสมันเป็นความทุกข์ที่เพลินเพราะสิ่งที่ได้มาทําให้เพลิดเพลินให้รื่นเริงหมายถึงผลที่เกิดขึ้นจากความทุกข์ความลำบากในการบาเพ็ญเกิดขึ้นมาเป็น ความเบาอ,อกเบาใจถอดถอนกิเลสตัวนั้นได้กิเลสตัวนี้ได้เป็นลาดับลาดับเป็นความเพลิดความเพลินยิ่งถึงทำขั้นสูงท่านเรียกว่าอุทัศจักความสุ้งคือเพลินไม่ใช่นะั่นจิตมันไม่ใช่มันฟุ้งไปแบบโลกแบบลิงสารนะคือมันเพลินต่อการพินิษฐที่จะนาเพลินต่อการถอดถอนกิเลสชนิดต่างๆด้วยปัญญา ลืมหลับลืมนอนลืมเข้าที่สมาธิภาวนานีแต่ปัญญาหมุนตัวเป็นเกลียวอยู่เป็นความเพลินถ้าเอยากอุดทธาจะพอพ้นจากนั้นแล้วมันก็หมดปัญหาอมันหมดหมดเรื่องแล้วก็สบายอะละยุติเพียงท่านี้